ข่าวต่อไปก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ อะไร อืม
ที่บ้านเราก็บูชากันเป็นเรื่องปกติ
อ่าฮะ
เราจะมีศาลพระภูมิ
ครับ
ศาลตาศาลยายหลาย ๆ ที่ใช่ไหมซึ่งในศาลพระภูมิจะมีอะไรบ้าง
อืม ก็จะมีตุ๊กตา
อ่า
มีตุ๊กตาตายายอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบว่า
อืม
เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นบ้านอ่ะก็จะมีนู่นนี่นั่น
แล้วจะเอาอะไรไปบูชาในศาลพระภูมิส่วนมาก
ศาลพระภูมิเหรอก็พวงมาลัยพวงมาลัยน้ำแดงเออ
น้ำแดงอันนี้จะเห็นกันบ่อยมากเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นน้ำแดง
เออ น้ำแดงเพราะว่าน้ำเขียวหมด
<laughs> งั้นเอาน้ำส้มไหมล่ะ
คุณถามปัญหาโลกแตกกับผมว่าเหมือนไก่กับไข่อะผมจะรู้ได้ไง
แต่มันเป็นคำถามที่นักท่องเที่ยวเขาสงสัยพี่ก๊อฟ
ฮะ
เขามาไทยแล้วจริงๆมันมีข่าวก่อนหน้านี้หลายครั้งมีคนบอกว่าอ๋อตรงศาลพระภูมิเป็นจุดนั่งพักเหรอทำไมถึงมี
เหรอ อ๋อที่เขาไปนั่งไง
ที่เขาไปนั่ง
ที่ชาวต่างชาติมาแล้วไปนั่งไง
มีคือชาวต่างชาติไม่เข้าใจจริงๆคุณผู้ชมว่าศาลพระภูมิทำไมต้องมีน้ำแดง
เออ ครับ
คือเขาเข้าใจนะว่าศาลพระภูมิคือที่ที่เราแบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาอะไรก็แล้วแต่แล้วทำไมต้องมีน้ำแดงมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะชื่อว่าแคลินวอร์ดค่ะชาวแคนาดาก็มาเที่ยวไทยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเขาบอกว่า
อืมอืม นี่นะ
culture shock ที่เจอเนี่ยคือเจอศาลเยอะมากเลยก็คือเป็นเกียรติแก่ผีที่ผีสางที่อยู่ตรงนั้นแต่สังเกตว่าทำไมต้องมีน้ำแดงอยู่ด้วยใครสามารถอธิบายพิธีกรรมนี้ได้บ้างฉันชอบมากเลยและอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับมันเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามแล้วก็มีคนมาถามตอนแรกเขาบอกว่าเขาว่าสับสนมากเลยเขาคิดว่าอ๋อ
ครับ
เมืองไทยเป็นเมืองร้อน
อ่า
อากาศคงร้อนนั่นแหละ
แล้ว
แล้วคนไทยอ่ะก็คงเป็นห่วงแบบพูดผีปีศาจหรือพูดไม่ได้สิ ผีสางเทวดา
อ่าอ่าอ่า
อาจจะหิวน้ำกระหายน้ำก็เลยซื้อน้ำแดงหรือเปล่าไปตั้งอันนี้เป็นข้อที่เขาคิดเองนะก่อนที่เขาจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นน้ำแดงทำไมเป็นน้ำส้มไม่ได้
เออ เออ
ทีนี้เนี่ยนะคะคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีคนมาอธิบายเป็นความรู้ใหม่ของออนเหมือนกันเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการบูชาเทพเนี่ยมักจะใช้เลือดจากสัตว์แต่ว่าปัจจุบันน่ะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่
ก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำแดงเพราะสีมันใกล้เคียงแต่ที่ฮาสุดเนี่ย <laughs> มีคนไปคอมเมนต์หาเขาไงปะ
ว่า
ปกติอ่ะก็จะใช้เลือดฝรั่งที่มาเที่ยวไทยอะครับแต่ว่าช่วงโควิด
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นกันซะอย่างเงี้ยพวกคอมเมนต์อ่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวไม่มาไม่มีเลือดฝรั่งเราก็เลยต้องเป็นน้ำแดง
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปอ่านแล้วเขาคิดจริงจังเขาจะกลัวเอานะ
มีคนบอกอีกด้วยว่าน้ำแดงเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวกินตอนเดินมาร้อนๆเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเทพเบื้องบน
เออ อื
<laughs> แล้วเดี๋ยวถ้ามีคนไปหยิบกินขึ้นมาจริงๆอะทำไง
ม เออ
ไม่ได้เลยนะงงเลยนะแต่ก็นี่ก็เป็นคำถามที่ออนเชื่อนะว่า ชาวต่างชาติก็คงสงสัยอะ
ก็คงอย่างนั้นแหละ
ว่าแบบเขาอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมถึงต้องมีบ้านเล็กๆเพราะมันเป็นทรงเหมือนบ้านใช่ไหม
เออใช่
ทำไมต้องมีบ้านเล็กเพื่อนออนเคยถามทำไมต้องมีบ้านเล็กๆตั้งอยู่ในหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายว่าอ๋อเป็นศาลที่เอาไว้แบบสักการะบูชาเทพภูตผีหรืออะไรอย่างเงี้ยกันไป
ก็เอาจริงเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะสงสัยแหละเป็น่เราไปต่างบ้านต่างเมืองเราเห็นอย่างนี้เราก็คงสงสัยอ่ะ
ใช ก็มันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศแต่ละเมืองแหละ
ถูกไหม เออ
นะคะก็คลายความสงสัยกันไปแล้วตอนนี้